อย่าให้หายนะ
อยู่บ้างวะ
เสือไม่แต่เสือ
เฮ้ยเมียเบอร์มีว่าตรวจแล้ว
เสือ
อย่านะ
ผมซ่อนอย่างดีเลยหายหมด
ซ่อนอย่างดี
ซ่อนไว้ไม่หายอ่ะ
เอา
ผมไม่ดูเลย
เขากินหลังเลิกงาน
มีการโชว์ให้ดูโอชี
โอชีโอชีสัตว์ เอาเดี๋ยว ให้เราทีมโต๊ะไปนู่นทีมพัดลมแป๊บนึง เราต้องคุยกับใครเป็นตรงไหนหรือยัง
ยังครับ ผมรู้ว่าน่าจะตัวเล็กใช่ไหมครับ
พัดลมติดเสานะ วัยรุ่นวัยรุ่นใส่หมวกแป๊บนึงดิ ผมจะแบ่งทีมแล้วเขาทีมโต๊ะเนี่ยข้างบนนะครับ แล้วเดี๋ยวทีมพัดลมสองคนนี้ ขอหน่อยพัดลมจุดไหนบ้าง เดี๋ยวแจ้งให้เขาทราบก่อนแล้ว
ข่าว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 ไว้ตามบ้านเดี๋ยวผมจะเอารถมาเลย
พัดลม 11 ตัว โต๊ะตัวนี้ไว้ตกใจก็ได้นะ เดี๋ยวแดงคุมทีมพัดลม เดี๋ยวผมจะแบ่งงานให้เด็กทำแล้ว จะได้ทยอยเสร็จพร้อมกัน
เจออยู่สองที่ ทะเลเยอะอย่าง
ให้เอารถมาก็ได้เนี่ยขับเป็นป่ะ คุณขับรถเป็นป่ะ ไปถอยรถมาตรงนี้
เข้าใจไหม
ให้แดงฟังงาน
ที่พูดเข้าใจไหม
ที่พูดคืออะไร โอเคเอารถมานะอย่าต้องขับเร็วนะเว้ย โอเค
พอผมมาผมจำได้
ทีมตรงนี้นะครับนี่ดูตรงนั้นจบแล้วไปเดี๋ยวเราเจอกันเสร็จงานแล้วเดี๋ยวว่า ลงทะเลกัน
อ๋อเดี๋ยวผมกลางใช่ไหม
ไปทีมโต๊ะขึ้นไปแล้ว เอาบุหรี่บุหรี่บุหรี่ไปขึ้นตัว
เดี๋ยวงี้เอางี้เดี๋ยวติดสามเต็นท์เมื่อไหร่เดี๋ยวผม ไปดูอยู่แบบนี้เลยอ่ะ
เอาทีละเต็นท์ไม่คุณประกบเขาไว้นะ
เดี๋ยวถ้าดูแล้วถ้าผมเสร็จแล้วเนี่ยเดินมา ครับเดี๋ยวนี้ก่อน
คุณประกบคนนี้ไว้ไม่นะแต่ถ้าใช้ฐานพัดลมไปทางไหน บอกไว้เลย ไม่ทีมก็เป็นนู้นแล้วแยกกันแล้ว
แยก
แยกกันแล้วผมจะได้เสร็จเร็วพรุ่งนี้ต้องหิวข้าวแล้วเดี๋ยวทำเสร็จค่อยทีเดียว
ไปดูนะห้าเนี่ย แปด เออจดดิจดดิจดไป
ตามถ่ายเมื่อกี้เอง
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วตามถ่ายเมื่อกี้
ถ่ายแล้วจำไว้ดีนะ ไม่